สวัสดีค่ะ วันนี้คือช่วงขนมแมว
วันนี้มีแมว เอ้ย วันนี้มีแมว วันนี้มีอาหารแมวอะไรมาให้ขนมอะไรมาให้น้องทานคะ วันนี้จะรีวิวอะไรคะ อ่า ไหนดูสิคะ คืออาหารแมวญี่ปุ่นเหรอคะ ไหน มัน มันมีภาษาไทยบอกบ้างไหม แม่ดูดิ นี่นะคะ ก็จะเป็นอาหารแมว อ่า ข้างหลังนะคะ เขาเขียนว่าเป็นอาหารแมว อันนี้รสทูน่าในน้ำเกรวี่ หน้าปลาข้าวสารและปลาโอสไลด์ หน้าตาก็จะอย่างนี้นะคะ นี่นะคะก็ราคาต้นทุนเขาจะอยู่ที่ถ้วยละ ยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะคะ อันนี้จะเป็นราคาต้นทุนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีก อีก อีกอันนึงไหน แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกรสหนึ่ง เดี๋ยวไปดูข้างหลังนะคะ เพราะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกค่ะ นะฮะ อันนี้จะเป็นเนื้อสันในไก่รสหอยเชลล์ในน้ำเกรวี่ โอ้โห นี่ค่ะ เอา เอาละ เอาน้อง น้องไปไปแกะบนนู้นเลย ไปแกะบน เอาขึ้นไปบนนู้น แล้วก็ไปแกะบนนู้น เออ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแกะข้างล่างอ่ะ น้องจะแย่ง อ่า มาดูอันแรกก่อน อันนี้สีแดงนะคะ
สีแดงให้ซูก้า
สีแดงให้ชูก้า อ่า โอ้โอ้ย ระวังหก อ่า เป็นแบบไหน
แบบนี้
เดี๋ยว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  เดี๋ยวให้โฟกัส อ๋อ อ่ะ เทใส่ โอ้ นี่ มันก็จะเป็น มันจะไม่ได้เป็นแบบพุดดิ้งอะนะคะ มันจะเป็นแบบ อย่างเงี้ย เหลวๆหน่อยนะคะ
ดูรูปภาพดิ
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวมันเจ๊ เดี๋ยวใจเย็น อ่ะ อ่ะ แล้วก็อันต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นสันในไก่ รสหอยเชลล์ โห นี่สีขาวๆ อ่ะ อุ้ย โอ้ย ความ ความอยากของแมวนะคะ เริ่มมีละนะ อันนี้ อันนี้รสนี้ก็จะเป็นสีขาวๆอย่างนี้ มันนวลๆอย่างนี้นะคะ อ่ะ นี่ นี่ แมวเริ่มละ เออ เออ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว อ้าว โอ้โหย นี่ มันจี้เขาจะกินรสนี้ ส่วนซูก้าเขาจะกินรสนี้ รสนี้ก็จะเป็นรสอ่าสันในไก่หอยเชลล์นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบปลาทูน่า แล้วก็มีข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นปลาข้าวสารนะคะ นี่ ดูดูโอ้ย
กล่องมันเหมือนพุดดิ้ง นี่
สรุปน้องชอบไหมเนี่ยรสเนี้ยน้องปาย
ชอบบัจจี้ไปแย่งบัจจี้ยังเหลืออยู่เนี่ย
เออ
บัจจี้ยังเหลืออยู่ เราจะไปแย่งน้องทำไม
เออ
บัจจี้มั่ว
โอ้โห หมดเกลี้ยงเลย เรียบนะคะ สรุปก็แมวก็ชอบอยู่ค่ะ อร่อยอยู่ค่ะ อ่า โอเค โอเค อ่ะ น้องปายปิดคลิป กล่าวปิดคลิปก่อน พูดปิดคลิป
บายบาย บ๊ายบาย
เออ